ตอนนี้นะคะเราไปให้กำลังใจกับคู่รักคู่ใหม่นะคะ ในช่วง CP Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะ
ชมเลยครับ
ผู้ชายคนหนึ่งเคยใช้จดหมายเป็นสื่อแทนความรักของตัวเอง ในวันนี้เขาจะใช้จดหมายเป็นสื่อในการขอแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่ง
แฟนของผมจะชื่อวลัยพรเฉลิมสิทธิ์ชื่อเล่นชื่อแตงโมเราคบกันมาได้12ปีนี้ก็คือแตงโมเนี่ยชอบเพื่อนผมแต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยก็เหมือนไม่ชอบผมก็เลย เดี๋ยวขอเบอร์คุยได้ไหมพอรู้จักกันมาก็ เริ่มขอที่อยู่เบอร์บ้าน <laughs> แล้วก็เขียนจดหมายหากัน
ผลิตภัณฑ์อาหารจาก CP และนี่คือ CP Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะเรียลลิตี้ขอแต่งงานสุดเซอร์ไพรส์ที่จะสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม
เจอกันครั้งแรกเลยก็คือ 3-4 เดือนครับคุยจดหมายผมก็เลยบอกว่าขอดูรูปหน่อยเพราะว่าเดี๋ยววันเกิดกะจะชวนมาแล้วเดี๋ยวก็จะไปรับก็คือตอนนั้นเขาส่งรูปมาถ่ายมาน่ารักตัวกลมบ้องผิวขาวจั๊วะเลยพอได้เวลานัดผมก็ไปวนหาเอ๊ะแตงโมอยู่ไหนนะวนอยู่ 2-3 รอบก็เลยขี่เข้าไปใกล้ๆก็ป้ายรถเมล์ไปสะดุดผู้หญิงก็อยู่คนหนึ่งตัวดำเม่มมันเลยโดยรูปที่ส่งมาให้กับตัวจริงมัน <laughs> คือมันขัดแย้งกัน <laughs> วันนั้นผมก็ดื่มหนักแล้วก็หิวข้าว ก็เลยบอก โมพี่หิวเกาเหลาไปซื้อเกาเหลาให้หน่อยความที่ผมเมาผมก็รอจนผม เหมือนจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยนี่มันนานไปแล้วทำไมก็ยังไม่มาทีผมก็เปิดประตูบ้านไปแล้วผมก็จำไฟหน้ารถผมได้เลยว่าเฮ้ยไฟหน้ารถเราอยู่นู่นนี่หว่าเดี๋ยวก็มาแล้วพอเข้าไปใกล้ปุ๊บมอไซค์เขาสตาร์ทไว้ แค่เห็นก็แค่ไฟหน้าแล้วเขาก็ค่อมเอาขาไถรถมอไซค์ไปเขาไม่ยอมบิดเพราะว่าเขาขี่รถไม่เป็น ตกเกือบ3 กิโลพอรู้จากเหตุการณ์นั้นมาก็เลยแบบ <laughs> ประทับใจเขาซึ่งเป็นถ้าเป็นเดี๋ยวนี้โมไปหิวข้าวไปทำเองเลยมาม่าในตู้เย็นมี <laughs> กาลเวลามันทำให้คนเปลี่ยนครับ <laughs> ก็อยากจะบอกแตงโมว่าวันนี้ที่พี่ทำไปทุกอย่างอยากให้แตงโมรู้ว่า รักแตงโมมากแค่ไหนครับแตงโมเป็นคนที่ให้คำตอบผมได้ทุกคำตอบไม่ว่าจะถามอะไรไปก็ตาม พี่ก็อยากทำให้โมประทับใจสักครั้งหนึ่งในชีวิตCP ครับช่วยผมด้วยนะครับ
และในวันนี้ครับ CP Man ของเราก็ได้มาทำการเซอร์ไพรส์กันในออฟฟิศคุณแตงโมกันครับ ซึ่งคุณโจ๊กก็เป็นคนแอบพาเราเข้ามานั่นเองครับ
โอเคไหมครับ โอเคครับ ติดมุมนี้หรือติดมุมนี้ดีอะกล้องอะอยากจะวางไว้ตรง CPU เพราะว่าฝั่งตรงข้ามกันเลย
แผนการของเราในวันนี้ก็คือ คุณโจ๊กจะให้คุณเอกซึ่งเป็นเพื่อนสนิทมาทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดนั่นก็คือเป็น messenger อะ <laughs> แม่เพื่อนเขาอุตส่าห์มาจากสระบุรีเพื่อมาเป็น messenger เนี่ยนะครับคุณโจ๊กซึ่งคุณเอกจะต้องเอาของไปส่งให้กับคุณแตงโมโดยให้คุณแตงโมรู้สึกว่ามีคนส่งของมาจีบบอกเลยนะครับว่างานนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆต้องติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ ดอกไม้ช่อสวยสำหรับคนสวยๆครับ
โอ้โหเสียวได้ใจเลยแจมแจมแจม
ใครถึงเวลาที่คุณแตงโมจะมาทำงานแล้วคุณเอกเลยต้องรีบเอาของชิ้นแรกมาวางไว้ที่โต๊ะคุณแตงโมก่อนเลยครับ
ไม่รู้ หนู
ตอนนี้คุณแตงโมก็มาถึงที่ทำงานแล้วและเห็นของชิ้นแรกของเราแล้วด้วยครับ
อะไรอ่ะน่ารักมากอ่ะ
โจ๊กไม่อยู่โจ๊กไปนครสวรรค์ไม่ใช่โจ๊กแน่ๆกลัวคนแบบนี้มันไม่เปิดเผยอ่ะ
ตกใจมากเลย ไลน์มาโจ๊กให้ใครเอาดอกไม้มาให้โมปะโมกลัวผมก็เลยส่งรูปตอนทำงานซึ่งเป็นรูปเก่าที่ผมเคยไปทำงานมาก็เลยบอกเดี๋ยวทำงานก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุยกัน แต่โมก็บอกสู้ๆ กล่องข้าวเล็กๆอาจจะไม่อิ่มตื่นเสมอไม่เห็นหน้าเธอ แจ่มแจ่ม
ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณเอกจะไปส่งของชิ้นที่2กันแล้วครับ
สักครู่นะ มีใครฝากมาให้ไม่รู้ชายปริศนาเอาไปเถอะ <laughs> อันน่ะอาจจะมีคนแอบชอบอยู่แล้วไม่ได้บอก
ร้องไห้จริงๆเนี่ย
อะไรอ่ะ
ต้องมีอะไรผิดปกติ
คุณเดี๋ยวนะ แอบเห็นใน Facebook บ่อยๆว่าเธอชอบกินปลาแซลมอน <laughs> กล่องข้าวเล็กๆอาจจะไม่อิ่มแต่ผมอิ่มเสมอเมื่อเห็นหน้าเธอโอ้โหเดี๋ยวนะ
จะอ้วกอ่ะ
กรอบรูปสวยๆนี้สำหรับไว้ใส่รูปคนสวยครับ
อย่าไปใกล้ๆน้ำนะเดี๋ยวมันจะเน่าถ้าน้ำเนี่ย
ถึงเวลาส่งของชิ้นที่3กันแล้วซึ่งคุณแตงโมก็เริ่มกลัวแล้วล่ะครับแล้วแบบนี้จะเป็นไปตามแผนไหมล่ะครับเนี่ยคุณโจ๊ก
นี่จ้ะ
ตอนเนี้ย
อยากรู้จังเลยว่าชายหนุ่มคนนั้นจะเป็นใคร
คือใคร
นั่นน่ะสิ อยากเห็นหน้าแล้วสิ มีข้อความด้วย
แต่ว่าพี่มีปัญหาพี่โทรมาบอกเขาว่า
อะไรอีกแล้วอ่ะพี่โมไม่ไหวนะหนูว่า
ของที่ได้ก็ยังไม่เท่าข้อความที่เขียนมา
ทูคุณโมกรอบรูปสวยๆนี้สำหรับไว้ใส่รูปคนสวยครับ <laughs> เดี๋ยวนะ ถึงรูปจะอยู่ในกรอบ <laughs> เดี๋ยวนะ แต่หัวใจผมหลุดกรอบไปหาคุณแล้ว กรอบรูปสวยดีนะแต่ข้อความ
โจก็ไม่อ่านไลน์
รวยเนาะ
แน่จริงก็ซื้อรถปอร์เช่ให้สิ
น่า
เดี๋ยวพาไปปอกุ้งเผากันดีกว่า
ต่อไปก็ของชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นอะไรครับ
เป็น ตัวรังนกเขารับอันนี้ก็คงน่าจะรู้ เพราะว่าเมื่อก่อนเขาเคยส่งให้ผมมาแล้วรอบนึง อันนี้ก็เลยอยากจะ เป็นการตอบแทนเขา วันนี้ถึงแม้จะไม่ใช่วันพิเศษอะไรก็ตามแต่พี่จะเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันพิเศษที่ไม่เคยลืม พี่ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราว ที่ทำให้เราสองคนพร้อมที่จะจับมือเดินกันไป โมยังจำเหตุการณ์เจอครั้งแรกกันได้ไหม วันนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งตัวดำๆยืนรอป้ายรถเมล์จำสีหน้าคนที่กลัวตกรถกลับบ้านไม่ทัน จำหน้าตอนหนาวเมื่อฝนตกเปียกก่อนขึ้นรถกลับบ้าน และยังจำคำพูดก่อนขึ้นรถตู้ได้ว่าดูแลตัวเองดีๆนะ ไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์ในวันนั้นมันจะเป็นจุดเริ่มต้นความรักของเราสองคนในวันนี้
สรุปโจ๊กก่อนน้องโม
โจ๊กโมจำลายมือโจ๊กได้
อ้าวโจ๊กบอกว่าโจ๊กไปต่างจังหวัดนี่
โกหก
<laughs>
และที่โมเคยบอกกับพี่ว่าโมอยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้างเวลานั่งดูคลิปวิดีโอขอแต่งงานปกติโมจะนั่งดูแต่วันนี้คนอื่นจะนั่งดูแตงโมบ้าง สิ่งที่ทำไปวันนี้ทำเพื่อคนที่พี่รักต่อให้ลำบากยากสักแค่ไหนพี่ก็ทำโมทำให้พี่รู้ว่าโมคือคนที่ใช่ และพี่ขอสัญญา ว่าพี่จะดูแลแตงโมจะรักษาหัวใจที่แตงโมมอบให้จะเก็บไว้ให้นานแสนนาน
ได้อะไรอ่ะ
จำได้ลายมือโจ๊ก
<laughs> อะไรอ่ะได้อะไรมาพี่โม
ได้ของขวัญที่เคยให้มัน โกหกโม
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้
<laughs>
แต่งงานกับพี่นะ
แต่งดิรอตั้งนานไม่แต่งได้ไง
ขออีกทีไม่ค่อยได้ยินเลย
แต่งหูตึงอะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน
ชอบนะแต่ข้อความมันเสี่ยวมากเลยอะ แปลกมากวันนี้ชีวิตไม่ปกติเลยใจก็ไม่ได้คิดว่าของจะเป็นอะไรแค่อยากรู้ว่าข้อความจะมาเป็นอะไร ก็ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็โชคดีจะรักคนคนนึงไม่ได้รักคนที่หน้าตาหรือว่าฐานะให้รักคนที่เขาดูแลเอาใจใส่เราให้รักคนที่เขารักเรารักครอบครัวเราซึ่งมันเป็นโจ๊ก
ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน
สำหรับโจ๊กว่าเป็นรัก ครั้งแรกไหมรักครั้งแรกแล้วก็หวังว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายแน่นอนสำหรับโม
คือทุกคนส่วนใหญ่แล้วมันตอบไม่ได้ว่าคือรักแรกแล้วมันต้องจบที่รักแรกไหมมันของอย่างนี้มันต้องใช้เวลาพิสูจน์ว่าก้าวแต่ละก้าวของเราเดินต่อไปมันจะยังอยู่ไหม ต้องเวลาเท่านั้นครับ
ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญ
ไม่คิดว่า ผู้ชายธรรมดาเขาสามารถทำให้โมมีวันนี้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ยิ้มอย่างมีความสุขในวันนี้ก็ขอขอบคุณเขาค่ะก็รักโจ๊กเพราะว่าโจ๊ก รักโมมากโมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ มันตอบด้วยการกระทำอยู่แล้วค่ะ
ถ้าไม่รักก็ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนรักกันเหมือนกัน
จดหมายใช้ตัวหนังสือแทนความรู้สึกลงในกระดาษ แต่ความรักต้องใช้ความเข้าใจเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อบอกความรู้สึกของหัวใจ
วันนี้ขอบคุณ CP
เติมชีวิตที่ดีให้คู่ของเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณนะ
และวันนี้ทาง CP ขอมอบภาพแห่งความประทับใจ เพื่อเติมเต็มชีวิตที่ดี ให้กับการเริ่มต้นของครอบครัวใหม่ในวันนี้
เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็น